รักสัตว์ป่า อนุรักษ์สัตว์ป่า ด้วยการไม่ซื้อสัตว์ป่ามาเลี้ยง
โฮเทลน้ำมันเครื่องโฮเทลศักดิ์ศรีแห่งขุมพลังขอแนะนำโบโดทูทีกระป๋องดำออโต้ลุกสองจังหวะโบโดบีวีน้ำมันเกียร์สองจังหวะและโฮเทลโบโดโฟทีน้ำมันเครื่องสี่จังหวะ
ตราช้างเนื้อแน่นคุณภาพเยี่ยม
เอาแผ่นยิปซัมตราช้าง นี่ชั้นหนึ่งเลย
ใช่รู้จักเลือกแผ่นยิปซัมเลือกตราช้างซะด้วย
เพราะบ้านของคุณคุณต้องอยู่เอง
ใช่ผมจึงต้องเลือกเอง
เจาะจงแผ่นยิปซัมตราช้าง
ฝาลิโพให้โชครางวัลดีมีระดับก่อนจับรางวัลรถเบนซ์ สองร้อยสามสิบ อี มูลค่าเกือบ สองล้านห้าแสนบาทลุ้นรถซูซูกิคาริเบนทุกสามเดือนครั้งละสามคันพร้อมรางวัลอีกมากหมดเขต ยี่สิบเจ็ด มีนาคมศุกร์หน้า ลิโพวิตันดีเครื่องดื่มระดับสากล
ดูง่ายๆแต่เราใจทักษะนวดฉับไวผมต้มสปริงจัดทรงก็ง่าย
แชมพูผสมครีมนวดผม Dimension
มีรถหนึ่งคันจะใช้งานทนดีต้องให้สปีดทูทีจากปตทก็เมาไม่ติดท้อหัวเทียนไม่เปลืองแก้วไม่นองรถคันพี่เฟืองเป็นเพื่อนกันนาน
ผมร่วงเนี่ยนะเดี๋ยวนี้มีคนหันมาใช้เบอร์กามอตกันเยอะเลย ทำไมหรือครับ
เบอร์กามอต hair tonic ลดการหลุดร่วงของเส้นผม
สำหรับที่นี่ ผมเชื่อใจ ที โอ เอ สาร เอฟ อาร์ ป้องกันเชื้อราใน ที โอ เอ ช่วยให้บ้านสวยทนต่อลมฟ้าอากาศในบ้านเราได้ดีจริงๆ
ที โอ เอ ครองใจคนรักบ้านมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี
ส่งแฟกซ์มาสิ
เอกสารชัดๆช่วยตัดปัญหาได้เยอะ
คุณสมบัติทันสมัยใช้สบาย
ไว้ใจได้ทุกงานค่ะ
สบายใจใช้มีแฟกซ์
เอ็น อี ซี สิครับ
ไป ก้าวไปพร้อมกัน ไปถึงเส้นชัยกับเพื่อนร่วมใจกับอานามิมาฟังถึงไม้กับเพื่อนที่รู้ใจ อานามิ
ฮานามิเขาเกลียดรวยเพื่อน บนสนามแข่งฟอร์มูล่าวัน กู๊ดเยียร์อีเกิลคือส่วนสำคัญในชัยชนะกว่า สองร้อย ครั้ง กู๊ดเยียร์อีเกิล จี เอ และ เอ็น ซี ที ทู ผลิตจากเทคโนโลยีเช่นเดียวกับยางที่ชนะบนสนามแข่งสำหรับกู๊ดเยียร์เราแข่งเพื่อคุณ
ลองหน่อยสิซุปไก่ ลองหน่อยนะนี่บุคคลนะเนี่ย ลองซะ
ซุปไก่สกัดตราสกอต อร่อยกว่าที่คิด
ตัวกันอยู่ ใจเย็นใจเย็น
น้ำมันเครื่องเอลทูทีเร็วแรงติดดิน
คุณรู้ไหมจะดูกางเกงกันชัดๆมันต้องดูใต้โต๊ะ ว้าวนี่ไม่ใช่กางเกงนี่ โอ้โหเจอเข้าแล้ว ไหนขอดูให้ถนัดถนัดหน่อย อืม โธ่นึกว่าใคร อยากเกิดเป็นเจ้านายบ้างจริงๆ
แอโรสแลกสัดส่วนที่ภูมิฐานของเอกบุรุษ
อะไรเหรอลูก
โทรทัศน์สีเนชั่นแนลวิงอิสระแห่งจินตนาการบันเทิง
Radio One, you're the only one.
คาร่าเบสิกยีนส์ใหม่
For me.
ด้วยคุณภาพและเทคโนโลยีที่ฟีฟ่ามั่นใจในฟิลิปไฟสนามฟิลิปจึงได้รับเลือกให้เป็นไฟส่องสว่างแก่นักกีฬาในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่างเป็นทางการ ฟิลิปคุ้มค่ากว่า
ผู้อุปถัมภ์ฟุตบอลโลกอย่างเป็นทางการฉลองความยิ่งใหญ่ของวงการลูกหนัง พิชิตโชคทองคำไมโลฟุตบอลโลกหนักหนึ่งร้อยใบและรางวัลอีกมากรวมมูลค่าสองล้านสี่แสนกว่าบาทรีบส่งชิ้นส่วนไมโลวันนี้ทุกชิ้นส่วนมีสิทธิ์แลกซื้อฟุตบอลไมโลเวิลด์คัพเพียงเจ็ดสิบบาทดูรายละเอียดหลังกล่อง อย่าพลาดพิชิตโชคทองคำไมโลฟุตบอลโลกหมดเขตสิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ไมโลเสริมเพิ่มพลังงาน
เฮ้ยขึ้นมารอข้างบนก่อนสิ <laughs> และนายก็หลงกลจนได้บายบายนะเพื่อน นี่อยู่ที่ไหนอะเพื่อนตอนนี้ฮะ
ก็ไหนว่าให้มารอข้างบน
คมเฉียบเหนือชั้น นิสสันเซนทราสะท้อนความล้ำหน้าของคุณ
กันได้แต่หากไม่ระวังแบบนี้อาการฟกช้ำอักเสบห้อเลือดและบวมอาจเกิดขึ้นเรพาริลเยลเยลใสใช้ทาเพียงบางๆไม่ต้องถูนวดให้ความรู้สึกเย็นบริเวณที่ทาเรพาริลเยลคลายฟกช้ำอักเสบบวม
รับลูกครับ
ฮอลเมนโทลิปตัสเย็นซ่าชุ่มคอจนขอร้องเพลงบ้าง
ทิฟฟี่ ทิฟฟี่เป็นยาบรรเทาอาการหวัด คัดจมูก น้ำมูกไหล เป็นไข้ปวดศีรษะเนื่องจากหวัด ทิฟฟี่ เป็นยาแผนปัจจุบันบรรจุเสร็จ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
คุณมีจินตนาการในเรื่องบ้าน คุณมีความเป็นคุณที่จะประกาศ เพื่อบ้านที่บอกว่าคุณเป็นใคร เทคนิกาโนวา
จากเทคโนโลยีที่นำหน้าของเชลสำหรับแชมป์โลกมอเตอร์ไซค์ได้พัฒนาสู่น้ำมันเครื่องเชลสปอร์ต ทู ที และเชล ทู ที สูตรพิเศษผสมสารเพิ่มคุณภาพ ช่วยปกป้องเครื่องยนต์อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขณะที่เครื่องยนต์ทำงานเต็มพลังเชลสปอร์ต ทู ที และเชล ทู ที วางใจเมื่อใช้เชล
Cool and Clear ตู้เย็นใหม่จากโตชิบะ
ว้าว
มะลิสลิม สองร้อยมิลลิลิตร สูงเปรียวอย่างนี้
ต้องกล่องอย่างนี้กระชับมือ เปรียวเท่ดีนะ
ราคาเท่ากับกล่อง สองร้อยมิลลิลิตรแบบธรรมดาด้วย
ทุกนาทีข่าวสารกว้างไกล แฟมิลี่สุขสำราญชื่นใจ
แฟมิลี่เชี่ยวชาญเทคโนโลยีทีวีเล็ก